ผู้ชายที่เก็บตัวโลกส่วนตัวสูงเนี่ยผู้หญิงจะต้องเข้าหาแบบไหน
พยายามเสนอเรื่องราวของเราในชีวิตอะให้เขารู้ แม้เขาจะไม่ค่อยตอบเรา แต่ถ้าเขาอ่านอะก็ดีแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาจะค่อยๆเรียนรู้ว่าอ๋อชีวิตของเธอเป็นยังไง
อืม
อะในพื้นที่ของผู้ชายที่เขาแบบโลกส่วนตัวสูงอะคนในพื้นที่ของเขาก็มีอย่างจำกัดถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามเสนอเรื่องราวชีวิตของเรา
อืม
ไปไหนมาไหนไปเที่ยวไปนู่นไปนั่นส่งให้เขาดู
อืม
เขาก็จะเหมือนแบบได้ดูฟีดเราอะ คนเดียว
อืม
เราก็ส่งไปเรื่อยเลย เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเริ่มปริปากเริ่มแบบว่าอ๋ออันนี้ดีจังอันนี้นี่
อืม อ่าอ่า
เริ่มแล้ว เอ๊ะตอบผู้ชาย introvert เบาๆแล้วก็ให้ความรู้สึกดีกับเขาว่าเราจะไม่ไปไหน
อืม
เพราะว่าคนที่เขาแบบห่วงพื้นที่ปลอดภัยอ่ะเขาก็มีความรู้สึกกังวลเรื่องของความปลอดภัยในความสัมพันธ์ด้วย
อืม
เราก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่หายไป ไม่ใช่มามาหายหายนะ
อืม
พวกนี้ก็คือถ้าหายปุ๊บหายเลยหายยาว
อืม
อันนี้น่ากลัว